พี่น้องเอ้ย เพลงเพี้ยน เพลงเพี้ยน ใช่เอ๋ ทำอะไรคะ ว้าเพิ่งกินข้าวแล้วมาลูก ฮะ หนูเพิ่งกินข้าวเสร็จเหรอ ไปกับไปกับพ่อไหม
ว่า
ไปไหมไปกับป๊าป๊าไหมว้ายไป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 ไก่รอบบีไปไปเดี๋ยวพ่อจะพาขึ้นรถไป อืมตอนนี้เรากำลังขึ้นรถครับทุกคน อร่อยไหมครับ อร่อยครับ ว้า มานั่งคักไง มานั่งเป็นเสียบเลย A B C อ่ะนับนับหนึ่งถึงสิบให้พ่อดูหน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้ เก่งจังเลยลูกไปเลยคือเก่งเนาะ ไปเดี๋ยวไปหามิมี่กัน ไปไหม
ไม่
ไป โอเค ใจ เขาก็นอนเตือนพี่น้องหมายถึงว่าท้องเบียดเขาก็นอนเตือนช่วงนี้หมอบอกว่าให้พักผ่อนเยอะๆนะครับก็เลยแบบ อ่ากินยาแล้วก็นอนช่วงนี้บางหันท้องก็เตือนบางเที่ยงนี่ครับ เพราะว่ามาหอดกับประมาณตีสี่ นะครับผมอย่างหน่อยได้นอน ได้ได้นอนอย่างน้อยต้องหกชั่วโมงนะครับผมทุกคน เออแต่ว่า ท้องเบรกอะได้หกประมาณหกชั่วโมงนี่แหละ อืม น้องพี่พี่จะสิอาบน้องอาบน้ำแล้วนะครับผมน้องพี่พี่กินข้าวแล้วแล้วล่ะ ยาช่วยเอาข้าวให้น้องไม่พี่กินแล้วเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปงานกันต่อประมาณบ่ายสามบ่ายสี่นี่แหละครับผมพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้ป้าน้องพี่พินนะครับอ่าเมนูก่อนหมูหมูหมูค่ะเออ เวลาพ่อหมูเนี่ยลูกแฟนอันนี้รถ ลูกแฟนอยากนอนรถกับหมูคน เออเดี๋ยวค่อยนอนค่ะเดี๋ยวค่อยนอนไปเดี๋ยวพ่อไปหาพาไปหาแม่ก่อนถึงบ้านแล้วครับผมทุกคน A B C อืม A B C A B C D E F G <laughs> เก่งขนาดนี้พี่น้องซุมื้อนี้หนึ่งฮอดสิบก็เป็น A B C เออ เว้าเป็นเบิดอืม ที่มันรู้จักความ อืม สีสีสี อะไรนั่นตอนนั้นอะไร สีอะไรสีแดง สีแดง เฮ้สี โอ้ย อาหารของเราในวันนี้นะครับผมทุกคนอันนี้แยกไปให้น้องพิงพิน ข้าวสวยกับทอดไข่อันนี้เดี๋ยวพ่อเบรกก็จะกินกับผัดกะเพรานะครับผม ปุ่น กินไปนั่นปุ่นลูกกระซ่าออกมาพร้อมโอ้ยไงง่องเนาะ เอาคักๆเลยพี่เอาคักๆเอาคักๆลูกเอาคักๆอร่อยไหม พี่พี่อร่อยไหมคะ อืมเริ่มจะพอสนใจไปแล้วขั้นในซาออก โอ้